นี่ ก็เนี่ยยายมาโวยวายครับ ยายไม่ให้เกี่ยวครับ แล้วสั่งรถมาลง <laughs> มาลงแล้วเกี่ยวเลยครับ <coughs> วิ่งมา40 โลครับ <coughs> ข่อยเบิดคำสิเว้าครับ ดู ย่าบอกว่า ข้าวโพดเขาเพิ่งได้100 วันเองเขากลัว หักความชื้น แล้วทำไมไม่ถามเขาก่อน นายหน้าสั่งเรามาลงเกี่ยวเลย <laughs> พอมาถึง <laughs> เจ้าของเขาไม่ยอมครับ จะเกี่ยวของเขาได้ยังไงเขาบอกแต่ที่จริงมันก็เอาได้ครับแค่นี้แต่ว่าเขากลัวเรื่องความชื้นนะครับ ถ้าความชื้นเกินเขาไม่ซื้อหรือว่าเขาจะกดราคาครับ แต่ข้าวโพดดีมากครับ เมื่อคำสิบอกพี่น้องนี่ก็ มันเป็นคำบ่นไหมนี่ผมก็ไม่รู้นะ บางคนฟังไปเป็นก็มันเป็นคำบ่น คำกลด่ามันไม่ผมไม่ได้ด่าใครนะครับ มันก็คือเรื่องจริง ก่อนที่นายหน้าจะสั่งรถย้ายมานะครับ คุณก็ต้องเคลียร์ที่นู่น เคลียร์ที่นู่นว่าเขาพร้อมเกี่ยวยังเราจะได้ยกรถไปแล้วก็จะลงเกี่ยวเลย มันก็ต้องให้รู้เรื่องกว่านี้ครับ <laughs> อันนี้เจ้าของบอกไม่รู้เรื่องเขาไม่ได้โทรมาบอกเลยแต่ก็เป็นพี่สาวนายหน้าครับ ก็ มันก็คือหน้างานอีกแบบหนึ่งครับแต่ผมว่ามันก็เอาได้อะแต่ว่าเขาก็กลัวเรื่องความชื้นนี่แหละไม่รู้จะยังไง มันต้องไปวัดความชื้นก่อน เนี่ยเป็นไงผมมาถึงเราจะลงเกี่ยวเขาบอกเขาไม่ให้เกี่ยว มันต้องเคลียร์กันให้ขาดนะครับมันต้องเคลียร์กันให้ขาดก็นายหน้าสั่งย้ายมาตั้งแต่วันที่18แล้วครับแต่ผมไม่มาผมรั้นเพราะว่า ผมกลัวเรื่องถ้าไปแล้วเกี่ยวได้อุ้มหนึ่งแล้วไปวัดความชื้นเขาไม่ซื้อ แล้วผมจะทำไงผมต้องกลับมาที่เดิม ผมก็บอกเงี้ย แกบอกเอ็งไปก่อนไปจองหน้างานก่อนไปจองคันอื่นเขาไปหมดแล้ว ผมก็รั้นไม่ไปผมบอกแกจะให้ทิ้งน้องอีกคันไว้ครับผมบอก ก็เลยถ้างั้นให้น้องมันไปเพราะว่า เดี๋ยวว่าเราไปที่ดีแล้วทิ้งน้องไว้ไปรับเดนอย่างเงี้ยผมก็เลยว่าให้น้องมันมา ผมว่าลุงอยู่เก็บก่อนช่วยกันได้ไหมตั้ง200 ไร่อ่ะมันเหลืองานมันเหลือ200 ไร่ ก็ ลุงกลัวเขามาเอางาน กลัวทำไมครับนี่งานก็ เขาพูดพี่สาวตัวเองครับนี่ก็ เป็นเรื่องเล่าอ่ะเป็นเรื่องเล่าเป็น ใครจะว่าจะบ่นจะด่าก็นี่คือหน้างานการลงทุนครับ เราเติมน้ำมันมาแทนที่วันนี้เราจะได้เกี่ยวอยู่นู่นมีงานเกี่ยวแต่เราหนีมานี่ <laughs> เขาพูดที่นู่นมันเกี่ยวได้ทุกที่แล้ว แต่ก็รีบพารีบมาครับกลัวคันอื่นเข้า ผมก็ว่าแล้วจะกลัวทำไมครับเนี่ย ก็ที่พี่สาวตัวเองจะเกี่ยวตอนไหนก็ได้เขาก็รอได้อยู่แล้วก็ เนี่ยแล้วดีไม่ดีวันนี้เราต้องจอดครับผมไม่รู้ผมไม่รู้จะเอายังไงเลยผมนายหน้าก็ยังไม่มาก็ข้าวโพดที่เกี่ยวไว้เมื่อวานก็คารถอยู่ยังไม่ได้ไปขายแล้วก็ต้องไปไล่เก็บเงินที่นู่นมาให้ มันต้องขาดครับมันต้องเด็ดขาดเราต้องอ่านงานให้เป็นอ่านงานให้ถูกหลายอย่างครับ บางทีที่ผมอยู่ก็ต้องเราต้องแก้สถานการณ์หน้างานให้นายหน้าครับเพราะว่า บางทีถ้านายหน้าอ่านงานไม่ขาดรถก็งานไม่เดินครับก็เหมือนแปลงที่ผมเกี่ยวมาเมื่อวานก่อนแปลงที่ผมรถเสีย แปลงนี้อยู่ข้างนอกแทนที่จะเกี่ยวแปลงข้างนอก เสร็จแล้วค่อยไปข้างในครับ แกพาไปเกี่ยวข้างในครับแล้วก็อุ้มไก่มาเทข้างนอก ผมก็เลยไปแก้เลยก็สั่งหยุดผมเลยบอกสั่งหยุดให้เดินเป็นกิโลนะครับให้เดินเป็นกิโลมาเทค่าอุ้มก็ไม่ได้เขาบอกเขาไม่ให้ เขาก็บอกให้ช่วยผมก็เลยแบบ ไปขอเคลียร์ใหม่ก็คือขอเกี่ยวแปลงนอก เพื่อที่จะได้รถผ่าน มันมีทางผ่านครับก็คือถ้าแปลงนี้เกี่ยวเสร็จ เราก็เดินลัดมาเทได้สบาย เจ้าของก็จะไม่ยอมก็จะเอาก่อนก็บอกว่ากูเอาคิวก่อนกูจองคิวก่อน ผมเลยบอกว่าอุ้มละ500เอาไหม ก็เลยบอกเงี้ยถ้าจะให้ผมเกี่ยวเลยอ่ะช่วยค่าอุ้มผมไหมเดินตั้งเป็นกิโลไปกลับก็2 โลครับ เดินมาเทครับ นี่คือเรื่องจริงครับ ก็เคลียร์ตั้งนานครับกว่าจะตกลงได้ สุดท้ายก็ยอมครับยอมให้เราเกี่ยวแปลงข้างหน้าแล้วเกี่ยวเสร็จปุ๊บ <coughs> รถเข็นวิ่งไปถึงแปลงนู่นเลยเราไม่ต้องอุ้มมาไกลครับ แกก็บอกลุงก็ไม่รู้บอกอ้าว นี่คือการเรียนรู้ครับการเรียนรู้การแชร์ประสบการณ์ครับ แล้ววันนี้ผมจะทำไงนอนกินข้าวลิงครับ ย้ายมาถึงเขาไม่เกี่ยวครับ <laughs> แล้วผมต้องรีบไปดูรถเกี่ยวผมด้วยเนี่ย ต้องไปเคลียร์เงินเคลียร์ทำสัญญาอีก เหนื่อยใจเลยครับ <coughs> เหนื่อยใจมาก เรามาทั้ง4คันรถตู้ก็มาเพราะผมต้องไปนอนสุพรรณครับ ต้องไปนอนเฝ้ารถครับ มันจะเป็นสัปเหร่อมันได้โอกาสแล้วครับมันเย้ยผมแล้วครับสัปเหร่อ บอกมึงไม่ต้องมาเย้ยกูหรอกมันไหลเข้ากูแล้วบอก สัปเหร่อมันพาเป็นครับ <coughs> สายไฟอะไร แต่ข้าวโพดดีมากครับที่นี่ บัวลอยอยู่แถวนี้เลย ดู <laughs> นี่ก็เป็นเรื่องเล่าครับ มันเป็นคำบ่นไหมครับ ผมก็ไม่รู้นะ มันบ่นแต่ว่าฟังดีผมก็ว่า เราแชร์ประสบการณ์นะครับ เราแชร์ประสบการณ์ บางทีคุณวิ่งมา40-50 โลแล้วคุณเสียหลักคุณไม่ได้เกี่ยวครับแทนที่ป่านนี้คุณจะได้หนึ่งอุ้มแล้วครับเนี่ย มาก็ไกลครับ จะได้หนึ่งอุ้มแล้ว เพราะว่าแกบอกไปถึงก็ลงเกี่ยวเลย แมววันนี้เมื่อคำสีเบา แล้วต้องอัดจระบีแล้วก็นอนรออีก ไม่รู้จะรออะไรครับ เขาบอกว่า ต้องอีก4-5 วันนะ แล้วเราจะไปอยู่ไหนกัน โอ้ย อ่ะก็เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ครับหน้างานของช่องเราครับ ใครจะว่าบ่นด่าก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่มุมมองเนาะ ไม่ดีก็ผ่าน แต่นี่คือหน้างานจริงครับ เราไม่ได้ไปใส่ร้ายใคร ไม่ได้ไปว่าไอ้ใคร หน้างานเราเจออะไรเราก็เล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ